หมอริทเปิดภาพคลินิกตัวเอง ที่แทบจะไม่ใช่คลินิกความงามแล้ว จากที่ทราบกันว่าหมอริท เรืองฤทธิ์ ศิริพานิช หรือริท เดอะสตาร์ ประกาศพร้อมช่วยเหลือในหมอริทช่วยโควิด บอกว่าใครที่ยังติดต่อหาความช่วยเหลือไม่ได้ หรือรอรับการช่วยเหลือไม่ไหวแล้ว ส่งเรื่องมาทางนี้ครับ หมอริทช่วยโควิด และล่าสุด หมอริทเปิดภาพขณะทีมงานกำลังทำงานในคลินิกความงามของตัวเอง พร้อมกับบอกว่า มาในคอนเซปต์ที่ว่า เพราะการตายไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข ติดโควิดวันนี้ได้ยาพรุ่งนี้เพื่อลดการนอนโรงพยาบาล และการตายให้ได้มากที่สุด หมอริทช่วยโควิด พร้อมกับโพสต์ภาพผ่านสตอรี่ไอจีว่า ฉันแทบจะไม่ใช่คลินิกความงามแล้ว หมอริทช่วยโควิด ต่อด้วยภาพที่เปิดรับบริจาคเพื่อจะส่งต่อให้ผู้ป่วยโควิด